ต้อนรับน้องใหม่กับงานปฐมนิเทศของเพื่อนจากมหาวิทยาลัยรังสิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านดรอาทิตย์อุไรรัตน์ร่วมให้เกียรติเปิดงานในครั้งนี้ เราไปดูภายในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
พ่อขอต้อนรับ ลูกๆรังสิต ทุกคนในวันนี้ ขอแสดงความยินดี ที่เราจะได้มาร่วมเริ่มชีวิต ร่วมกัน ปีนี้มีนักศึกษา มาเข้าร่วมมากเป็นประวัติการณ์ ทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อย คน ลูกๆทุกคนจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งเป็นช่วงชีวิต ที่พ่อถือว่ามีความสำคัญที่สุด ในการที่จะสร้างความเข้มแข็ง ให้กับตัวเราเอง สร้างความเข้มแข็งให้กับ สังคม สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติ ความเข้มแข็งของเรา เราจะสร้างให้กับโลกด้วย เราพูดกันมาตลอดว่าโลกเนี่ยมันโลกาภิวัตน์ โลกไร้พรมแดน การศึกษาก็ไร้พรมแดน การศึกษาเราจะคิดว่าเราอยู่ในประเทศไทย เราก็รู้เรื่อง แต่ในประเทศไทย ไม่ก้าวข้ามก้าวล่วงหรือรู้ทัน โลกนะ เราก็ตกโลก ฉะนั้นการศึกษาต้องเป็น world class education
ภายในงานก็มีคณาจารย์พร้อมกับแสดงดนตรี และการขับร้องประสานเสียงของเพื่อนจากวิทยาลัยดนตรีกับบทเพลงตะวันรุ่งทุ่งรังสิต
อยู่ใต้ฟ้า ไม่ได้มีแต่ฝน ฟ้ายังมีตะวันงดงามเบื้องบน แค่รอฝนนั้นพัดสาไป หากวันนี้ แพ้ความมืดมน ก็แค่เพียงเมื่อหายใจอดทน เมื่อใจ พร้อมเพรียงให้ก้าวเดินต่อ
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยรังสิตก็เล็งเห็นความสำคัญของผู้ผลิตรายการโทรทัศน์และนักสื่อสารมวลชนที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมได้มีการมอบรางวัลฐานันดรสี่ทองคำเป็นจำนวนสิบรางวัลค่ะ
สุภานนท์ผู้จัดการทั่วไปบริษัท แมทชิ่งบรอดคาสต์จำกัดจากรายการพบเด็กสร้างบ้านรับรางวัลค่ะ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามรับรางวัลครับ
และทีมงานของรายการข่าวสามมิติ ทุกคนพยายามทุกวัน ทุกคืนที่ทำรายการนะครับเพื่อทำรายการให้มีประโยชน์ กับสังคมมากที่สุด แล้วก็ในที่สุดก็อยากให้สังคมเป็นอย่างที่ท่านอธิการได้พูดไปนะครับว่าเราอยากจะสร้างสังคมที่ เป็นธรรม
และขั้นเบรกการมอบรางวัลด้วยการบรรยายพิเศษเรื่องสังคมธรรมาธิปไตยในหัวข้อรักชาติรักแผ่นดินโดยพันโทวันชนะสวัสดีเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ รายการ ทุกรายการนะครับที่ได้รับรางวัล แล้วก็อยากจะบอกว่าผมเองเนี่ยติดตามรายการ ทุกรายการเลย ก็ขอแสดงความยินดีกับ อาจารย์คณาจารย์ทุกท่านที่จะขึ้นมารับรางวัลต่อๆไป และนักศึกษาทุกท่านนะครับที่ได้เปลี่ยน คำนำหน้าจากนักเรียน มาเป็นนักศึกษาแล้ว
ปิดท้ายด้วยความสนุกสนานกับการแสดงเชียร์ลีดเดอร์เพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับน้องใหม่ในครั้งนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมปฐมนิเทศของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตยังไงก็ขอให้น้องใหม่ทุกคนตั้งใจเรียนและประสบความสำเร็จกันทุกคนค่ะ
มาปฐมนิเทศค่ะ รุ่นพี่เขา take care น้องอะค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
วันนี้ก็สนุกมากพี่น่ารักมากก็มีอะไรฮาๆให้น้องดูตลอดอะค่ะ
วันนี้แหละครับรับน้องครับแล้วก็ปฐมนิเทศนะครับซึ่งมีคณะครูคณะอาจารย์นะครับหลายๆท่านนะครับให้ความเคารพมากๆครับประทับใจรุ่นพี่ครับผมรุ่นพี่น่ารักทุกคนจริงๆครับแล้วก็ take care น้องจริงๆนะครับ
ตอนช่วงเช้าก็จะเป็นกิจกรรมปฐมนิเทศค่ะ แล้วก็พอช่วงบ่ายก็จะขึ้นไปคุยกับอาจารย์ประจำสาขาค่ะ ก็ประทับใจรุ่นพี่ค่ะ คือประทับใจตั้งแต่แบบเมื่อวานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกดีค่ะประทับใจในตัวมหาลัย แล้วก็วันนี้ได้เจออาจารย์ทุกๆคนก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะ
ความอบอุ่นที่พี่ๆมอบให้ค่ะก็แบบ พี่ทุกคนแบบนิสัยดีมากค่ะแล้วก็แบบดูแลน้องได้ทั่วถึงทุกคนค่ะ